Hello, come back to meet with ชุนชวนคลิก for today. Come to please the baby boom people or people who used to have impressive images, then accidentally took a picture and it's not clear, regretting for a long time. Today, AI will come in to help us bring those images back to life and create sharpness for the image. Want to know how it is? Don't forget to press follow, press share, click this urgently, and don't forget to press like too. For the technique that will be presented today, it is the use of the AI function of the website whose name is placed here. This one is typed in and then goes to the website. When you're done entering, press the top.
ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นเทคโนโลยี AI ที่เข้ามามีบทบาทกับชีวิตของเราเพิ่มเติมอีกแล้วครับ จากแต่ก่อนเราใช้ AI เปลี่ยนรูป เปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่ใช่ไหมครับ แต่วันนี้มาถึงขั้นที่ว่า AI มาช่วยเปลี่ยนคลิปวิดีโอที่เราพูดเป็นภาษาไทย ให้กลายเป็นภาษาอังกฤษได้ทั้งคลิปเลย และสำหรับเว็บไซต์ที่ผมพูดถึงไปนั่นก็คือ last.ai ตัวนี้แหละครับ ไอ้เจ้าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่จะมาช่วยเปลี่ยนคลิปภาษาไทยของเราให้กลายเป็นภาษาต่างชาติได้ง่ายๆเลย เวลาที่เข้าไปนะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องทำการเข้าไปล็อกอินก่อน ตรงนี้นะครับไปที่ล็อกอินคลิกเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยมันก็จะเข้าไปสู่หน้าตาของการล็อกเว็บไซต์ก็จะพาเรามาสู่หน้านี้ครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้จะมี Sign up with Google เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้อีเมลของ Google ในการใช้งานได้เลย คลิกเข้าไปครับ มันก็จะให้เราเลือกอีเมลที่เราต้องการจะใช้ครับ ผมก็คลิกไปที่อีเมลของผมเลย หลังจากนั้นมันก็จะทำการเข้าไปสู่การทำงานของเว็บไซต์ ตรงนี้แหละครับเป็นหน้าตาที่เราจะใช้งาน ตรงนี้ก็จะมีในส่วนที่เป็น Upload Original Video นะครับ ตรงนี้ก็คลิกได้เลย เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะมาตั้งชื่อโปรเจกต์ครับ นี่นะครับ ผมก็ใส่ชื่อโปรเจกต์เข้าไป หลังจากนั้นในส่วน Language in Video ตรงนี้มันบอกว่าวิดีโอของเราใช้ภาษาอะไรเป็นพื้นฐาน เราก็ไปเลือกได้เลยครับ หรือจะให้มัน Auto Detect ก็ได้นะ แต่ตรงนี้ผมรู้ชัดเจนว่าเป็นภาษาไทย ก็คลิกไทยได้เลย เสร็จเรียบร้อย Translate to ภาษาอะไรก็มีภาษาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมอยากให้เป็นภาษาอังกฤษ ก็คลิก English เสร็จเรียบร้อยครับ ในหัวข้อถัดมา Paste Link ตัวนี้แหละครับ ที่เราสามารถเอาคลิปวิดีโอจาก YouTube มาใส่ตรงนี้ได้เลย ผมก็ไปเอาตัวอย่างมาให้ดูจากคลิปล่าสุดที่ผมทำมาเลยนะครับ ผมก็คลิก Copy Link ตัวนี้มา เสร็จเรียบร้อย ผมก็เอามาวางไว้ในช่อง Paste Link ตัวนี้นะครับ Paste ลงไป เสร็จเรียบร้อย มันก็จะทำการ generate ให้เราเลยครับ ในขั้นตอนนี้บางคลิปถ้ายาวก็จะใช้เวลามาก แต่ของผมคลิปไม่ได้ยาวเท่าไหร่ก็จะเร็วนิดหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยคลิก next เลยครับ ตรงนี้มันจะถามเราอีกครับว่าในคลิปวิดีโอของเราเนี่ยเรามีเสียงที่เราใช้อยู่ในคลิปเนี่ยกี่คน ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจก็ Auto Detect นะครับ แต่ถ้าเกิดเราแน่ใจเราสามารถที่จะเลือกเข้าไปได้เลย แล้วเดี๋ยวผมจะไปเฉลยนะครับว่าทำไมเราต้องเลือกตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยกด Translate เข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากที่มันทำการ generate ด้วย AI ให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะทดสอบโดยการคลิก play เพื่อที่จะดูว่าเนื้อหาที่ได้สมบูรณ์ไหม หลังจากที่เราดูเสร็จเรียบร้อย มีความพึงพอใจ หรือไม่พึงพอใจยังไงก็ตาม เรายังสามารถ edit แก้ไขข้อความได้ด้วยนะครับ ให้ไปที่ edit วิดีโอตรงนี้นะครับ คลิก 1 ครั้ง นี่ ตรงนี้เขาก็จะมาบอกเราเลยครับว่า ในช่วงที่เราพูดเป็นภาษาไทยอยู่ตรงไหน แล้วมันแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ยังไง ตรงนี้เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ แต่การแก้ไขได้จะต้องเป็นในส่วนของการอัปเกรดแล้วเท่านั้น ตอนนี้ที่ผมเอามาลองสาธิตให้กับพวกเราได้ดูกันเนี่ย เป็นเวอร์ชัน try out นะครับ ก็คือทดลองใช้ก็จะให้เวลาอยู่ที่ประมาณ 1 นาทีเท่านั้นต่อคลิป ตรงนี้ถ้าเกิดเราพอใจกับผลงานที่ออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดวิดีโอมาเก็บไว้เป็นไฟล์ในเครื่องของเราได้เลย เป็นยังไงบ้างครับกับเทคโนโลยี AI ที่ผมนำมาเสนอในคลิปนี้ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า last.ai เป็นเว็บไซต์ที่เอาเทคโนโลยี AI มาใช้กับคลิปวิดีโอซึ่งเป็นการก้าวไปอีกหนึ่งขั้นแล้วนะครับของการใช้ AI แล้วในอนาคต AI จะยังต้องวิเศษมีความสามารถมากกว่านี้อีกแน่ๆ ถ้ายังไงอย่าลืมนะครับ ติดตามผมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปให้กับคนอื่นด้วย เพื่อที่จะได้มาเรียนรู้กันต่อไปครับว่า AI ในอนาคตจะมีความสามารถและเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้ในลักษณะใดบ้าง ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงคลิปนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรติดตามชมนะครับ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย